โปรเจกต์ 609 นี้นะคะ คือตัวก็เองเนี่ยอ่านนิยายนะคะ อ่านนิยายแล้วก็รู้สึกชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจ เพราะมันเป็นโลกคู่ขนานก็เลยไปเสนอทาง WeTV ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็พอได้ยินพี่กอบเล่าเรื่องนะคะ มันก็จะเกี่ยวกับโลกคู่ขนานความแฟนตาซีอะค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าค่อนข้างแปลกใหม่สำหรับวายในประเทศไทยในตอนนี้นะคะ แล้วเราก็คิดว่าในการบุกตลาดในปีนี้ค่ะ เราต้องการสิ่งที่ใหม่ ๆ ให้กับแฟนๆ แล้วยิ่งได้ทางนักแสดงที่แบบมากฝีมือเนี่ยมา เราก็ค่อนข้างจะแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่แบบทั้งทีมงานแล้วก็ทางนักแสดงแบบไว้ใจให้กับ WeTV แล้วก็ยอมร่วมงานกับเรานะคะ
ตัวพี่ก๊อฟเองที่หยิบเรื่องนี้มาด้วยความชอบส่วนตัวเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบส่วนตัวเลยค่ะ คืออ่านแล้วแบบว่าอ่านแล้วอินมากค่ะ รู้สึกว่ามันเป็น
รู้สึกว่าตัวเองเป็นฟิว
พื้น <laughs> รู้สึกมันเป็นพื้นที่ทางจินตนาการของเรา รู้สึกว่า นอกจากมันมีความแฟนตาซี มีความลุ้นระทึก มีความรักโรแมนติกแล้ว สิ่งที่สำคัญรู้สึกว่ามันให้แง่คิดอะไรกับคนดูนะมันสิ่งที่มันเห็นมัน ทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ยมีทางเลือก การที่เราจะเลือกทางใดทางหนึ่ง มันมักจะมีผลกระทบทางใดทางหนึ่งกับอีกสิ่งที่เราไม่ได้เลือกเสมอ เรารู้สึกว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ มันก็เลยเป็นนิยายที่น่าสนใจ แล้วก็น่าทำเป็นซีรีส์เพราะว่าถ้าทำเป็นภาพเนี่ย มันน่าจะได้ภาพที่ตื่นตาตื่นใจสวยงามด้วยค่ะ
พี่ก๊อฟคะที่เลือกเป็นโอห์ม-ฟลุ๊คมาเปิดตัวทีหลังคือยังไงคะเห็นแบบประกาศซีรีส์มาก่อนแต่เพิ่งมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับ ที่เป็นคู่โอห์ม-ฟลุ๊คค่ะ
ทำไมต้องประกาศที่หลังใช่ไหมคะ เราก็ต้องการให้ทุกคนแบบว่าสนใจเนาะ
แล้วได้ผลใช่ไหมได้ผล
มันก็ได้ผลนะ
ได้ผล
<laughs> ไม่คือเรารู้สึกว่า ซีรีส์วายปีนี้มันเยอะมากใช่ไหมคะ แล้วในการที่เราจะทำซีรีส์วายเรื่องแรกเนี่ย แน่นอนความน่าสนใจของเรื่องแล้วเนี่ยก็ต้องมีความน่าสนใจของนักแสดง และกิมมิคในการที่เราจะทำยังไงให้คนสนใจโปรเจกต์เรานะซึ่งแน่นอนกิมมิคหนึ่งตรงนี้เราติดต่อโอห์ม-ฟลุ๊คเรียบร้อย แต่เรารู้สึกว่าถ้าประกาศเลยเนี่ยมันก็ไม่เซอร์ไพรส์
อืม
แล้วมันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยตั้งใจเก็บเอาไว้นะครับเป็นก๊อกก๊อกเพื่อจะได้มีลำดับในการโปรโมทให้มีความน่าสนใจมากขึ้นค่ะ
แล้วที่แบบว่าตัวแสดงเนี่ยค่ะต้องการแบบว่าคนที่แบบมีประสบการณ์มากอะไรเงี้ยทำไมถึงเลือกเป็นน้องฟลุ๊คกับน้องโอมอะคะ
ใช่ คือเรื่องนี้คือเรื่องนี้นะครับ
พี่โอครับ มาเลย
<laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องของโลกคู่ขนานนักแสดงต้องเล่นสองโลก แล้วก็ทั้งสองโลกเนี่ยมี character ที่แตกต่างกันดังนั้นนักแสดงที่ต้องเล่นนะครับ ต้องเป็นนักแสดงที่เก่งมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าในบรรดาคู่วายต่างๆนานาจริงๆเราสนใจร่วมงานหลายคู่ แต่ว่าคู่น้องอมน้องฟลุ๊คเนี่ยเราแอบจับตามองกับพี่ก๊อฟมานานแล้วรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วเราอยากเห็นน้อง bright หรือว่าฉายแสงในฐานะของนักแสดงอีกคู่หนึ่งของวงการนะครับที่จริงน้องเขาก็ มีบทบาทที่ท้าทายมากมากแล้ว แต่ว่าในบทนี้เรามั่นใจแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่ไว้ใจให้กับทาง Audis Entertainment นะครับ ได้ จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อจะพิสูจน์ฝีมือไม่ใช่แค่น้องโอห์ม-ฟลุ๊ค แต่ทุกๆคนนะครับต้องเล่นเป็น2 character 2โลกทั้งหมดเลยครับ
แล้วเคยร่วมงานกับฟลุ๊คมาแล้วค่ะ เราก็มั่นใจค่ะ มั่นใจว่าน้องฟลุ๊คยากแค่ไหนก็ทำได้นะ
ทำได้ <laughs> น้องโอมด้วยทุกคนด้วย
ใช่นะคะเรารู้สึกว่า
ฉากไหนครับ มั่นใจสุดในฉากไหนครับสำหรับคุณ
น้องฟลุ๊คเหรอครับที่มั่นใจที่สุดในฉากนั้นมันไม่ฉาก มันทั้งเรื่องเพราะว่าน้องฟลุ๊คต้องเล่นเป็น
สอง character
สองโลกสอง character
จะมีทั้งเรื่องนี้ก็คือน้องๆต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งบทที่เป็นครบรสนะครับ ทั้งรสแบบโรแมนติกจิ้นแบบวายก็ยังมีอยู่แบบดราม่าเข้มข้นก็ยังมีอยู่แบบตลก comedy ก็ยังมีอยู่ครับในเรื่องนี้ครับ
สำหรับพี่ก๊อฟมองยังไงกับ love scene กับคู่นี้ครับสำหรับพี่ก๊อฟเองก็ love scene ของเราก็หนักหน่วงอยู่
อะไรนะคะ
love scene ของเราหนักหน่วงอยู่
นี้เพราะสำหรับการฝีมือเราก็หนักหน่วงอยู่
อ๋อแน่นอนนะคะว่าในทุกๆแพลตฟอร์มมันก็จะมีเรตติ้งของตัวเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะทำงานกับแพลตฟอร์มไหน ตอนเราทำหนังทำซีรีส์ทำละครใช่ไหมคะ เราก็ต้องเคารพกติกาของแพลตฟอร์มนั้นๆ และทาง WeTV ก็ให้เรตติ้งเรามานะก็บอกว่าต้องอยู่ใน rate เท่านี้เท่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูว่าความเหมาะสมของ rate ที่ทาง WeTV กำหนดสำหรับเรื่องนี้มาเนี่ยคืออะไรแล้วเราก็ต้อง support ตามนั้นนะคะ
แล้วก็ในเรื่องนี้ก็ love scene จะมีความเนื่องจากว่าความรักของทั้งคู่อะครับมั่มดิวเป็นความรักที่สวยงามมากดังนั้นฉาก love scene ก็จะไม่ทำออกมาเป็นเชิงอนาจารแต่ว่าจะออกมาเป็นงาน art แล้วก็แสดงถึงความรัก
สวยๆสวยๆรักๆค่ะ
แง้มได้ไหมว่าเป็น love scene ใน way ไหนครับ
ก็ชื่อเรื่อง Bedtime Story นะคะ ก็อยู่บนเตียงแน่ๆค่ะ
ก็คือไม่มีศูนย์ใช่ไหมเหลือแต่6กับ9หรอ
เออ
อุ๊ย
ตัดสูตรออกเลยเหรอ
แรงมาก ต้องจินตนาการเอาเองนะคะ มาโอมกับฟลุ๊คมาหน้าเลยลูก
ยังไงคะโอมฟลุ๊คคู่เรากดดันไหม
ชงมาขนาดนี้
มา
กดดันไหมคะกับเรื่องนี้
ก็ คือกดดันในแง่ที่แบบอยากจะทำงานออกมาให้ดีที่สุดครับ เหมือนที่พี่ๆทุกคนเขา ตั้งใจกันทำงานครับผม
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับที่ได้เป็นครั้งแรกที่เราได้ร่วมงานกับ WeTV แล้วก็ Audit ด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากอย่างที่บอกว่าเป็นโลกคู่ขนานที่แบบท้าทายบทของพวกเราไม่ว่าจะเป็นแบบทุกๆคนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยากน่าติดตามครับน่าติดตาม
บทของโอมเป็นยังไงบ้างคะ
บทของผมจะรับบทเป็นมั่มครับมั่มก็จะเป็นเรียกว่าไกล character หน่อยจะเป็นหนุ่มเพลย์บอยที่แบบว่ามีความ bad หน่อย มีความแบบว่าเอ้ยไม่เอาไหนเป็นคนที่ไม่เอาไหน
เราเลยใช่ไหม
ต้องให้เป็นคนตอบแล้วแหละครับ ครับก็จะมีความแบบว่ามีความหนุ่ม bad boy หน่อยอะไรครับผม
ส่วนของฟลุ๊คในเรื่องนี้ก็จะรับบท อันนี้ก็คือจะแตกต่างจากทุกเรื่องเพราะว่าในเรื่องนี้จะเป็นแบบหนุ่มวัยทำงานแล้ว แล้วก็ของฟลุ๊คเนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องแบบสองโลกดังนั้นเหมือนที่พี่ก๊อฟบอกเมื่อกี้ครับว่า character มันจะต้องมีแบบสองแบบคือโลกคู่ขนานกับโลกแห่งความเป็นจริงอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้ก็คือการบ้านอย่างหนึ่งของฟลุ๊คแล้วก็นักแสดงทุกคนด้วยเพราะว่าไม่ใช่แค่ฟลุ๊คคนเดียวคือทุกคนก็คือต้องเล่นเป็นสอง character เหมือนกันทั้งกลุ่มเพื่อนแล้วก็ทุกคนเลยอะไรเงี้ยครับ
อย่างของฟลุ๊คอะค่ะที่พี่ก๊อฟบอกว่าแบบมั่นใจในตัวฟลุ๊คมากเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาอันนี้คือรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ โอ้ก็รู้สึกดีใจครับขอบคุณพี่ก๊อฟที่ไว้วางใจครับผมก็จะพยายามไม่ทำให้ผิดหวังครับผมก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ครับ
ครับผม
พัตเตอร์ในเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
อ๋อรับบทเป็นพี่วีครับ น่าจะแก่สุดในเรื่อง <laughs> ใช่แล้วก็เป็นผู้จัดการร้านเหล้าครับ <laughs> ใช่ ซึ่งดีเลย
แสดงว่าต้อง dark มากเลยใช่ไหมครับ
ก็ เป็นตัวแทนของสมรสเท่าเทียมแล้วกันครับ เรื่องนี้ก็ตั้งใจอยากจะมาจอยกับ WeTV แล้วก็กับคุโยแล้วก็พี่กอบด้วย ก็ อยากจะเป็นตัวแทนสื่อสารในเรื่องของสมรสเท่าเทียมให้ได้เคลียร์มากขึ้นครับ แล้วก็เป็นตัวแทน LGBT
บทนี้ไม่มีในนวนิยายเขียนขึ้นมาใหม่
บทนี้ไม่มีในนวนิยายนะครับ ก็นวนิยายรู้สึกจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ ใช่ ตอนนี้ก็คือเขียนขึ้นใหม่ เป็นมุมมองของความรักในเพศที่ 3 ด้วยครับ ยังไงก็ฝากให้ติดตามด้วยครับ
น้องๆครับ
ได้ครับ ก็ เคนเรื่องนี้เป็นรับบทเป็นอั๋นครับ ก็จะเป็นคนแบบว่า bad bad หน่อยครับ ก็ค่อนข้างจะพลิกบทบาทจากที่เรื่องก่อนหน้าไปครับ ก็ เรียกได้ว่ารับบทเป็น ลูกคนรวยแล้วกัน <laughs> แต่ถ้าไม่ทำตัวแย่หน่อยก็แล้วแต่ว่าจะเป็นคนที่ไม่ได้ร้ายแบบว่าร้ายจ๋าขนาดนั้นครับ มันก็จะมีเหตุผลที่เขาร้ายเหตุผลที่เขากระทำความแบบ action ต่างๆ ที่อาจจะดูไม่ดี แต่ว่าลึกๆเขามีbackground ของเขาอะไรประมาณนั้นครับ
น้องต่อเลยครับเราเป็นไงบ้างครับ
ครับก็สำหรับเกณนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นโจอี้ครับโจอี้จะเป็นคนที่แบบว่า เป็นกาวใจของเพื่อน คือถ้ามีแฟนมีเพื่อนถ้าต้องเลือกก็อาจจะต้องเลือกเพื่อนก่อน คือเป็นคนที่แบบรักเพื่อนมากๆ อยากให้เพื่อนๆแบบดีๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นถือว่าเป็น character ที่ตรงกับตัวเราอยู่ครับ
ต่อเลยครับของเราครับเป็นยังไงเอ่ย
ครับก็ผม อาตอมนะครับ ก็จะรับเป็นบทปิงนะครับ เป็น
แล้วก็มิมี่ค่ะรับบทเป็นนุกค่ะ
เป็นลูกน้องของพี่มัมแล้วก็เจ้าของร้าน
นี่ ก็คือท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดก็มาผ่อนคลายที่พวกเราแล้วกันค่ะค่ะ
ครับ
เรามา
เอาเลยเอาเลย
เอมี่นะคะ รับบทเป็นมิ้นท์ค่ะ เป็นน้องสาวของพี่มั่มนะคะ แล้วก็เป็นแฟนของพี่ดิวด้วยค่ะ ก็จะมีความ ต้องแย่งชิงกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่ชายก็รัก แต่ว่าแฟนก็รักเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เรื่องนี้พี่ก๊อฟบอกว่าอยากให้ผู้หญิงเนี่ยมามีบทบาทในซีรีส์วายมากยิ่งขึ้น ก็ยินดีมากๆเลยค่ะ อยากจะสนับสนุนเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับโปเต้นะครับ ก็รับบทเป็นเกมครับ เป็นเพื่อนสนิทของมั่มครับผมก็ จบที่คณะเดียวกัน แล้วก็สนิทกันมากๆ ไปไหนไปด้วยกันตลอดครับ มีเรื่องก็มั่มจะคอยช่วยเหลือตลอดเลยครับผม ขอบคุณครับฝากด้วยนะครับ
ครับผมทอมนะครับรับบทเป็นพี่ต้นนะครับ เป็นหัวหน้าเชฟที่ผับของมั่มนะครับ แล้วก็จะเป็นที่ปรึกษานะครับในหลาย ๆ เรื่องครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าคำปรึกษาจากพี่ต้นเนี่ยจะเป็นยังไงจะส่งผลยังไงกับเรื่องบ้างนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากเลยนะครับ โอ้โหแฟนฝากเลยค่ะ
ครับผมก็ฝาก 609 Bedtime Story ด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าเข้มข้นแน่นอนนะครับ จากนวนิยายจากแฟนๆนะครับผมก็
ครับก็ฝากด้วยครับ เพราะว่าทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจการทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับ
แล้วก็พวกเราก็จะตั้งใจ ทำการแสดงให้ออกมาให้ดีที่สุดครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ 609 Bedtime Story ครับ
เราเจอกันครับ
ขอบคุณครับ
ครับ